วัดศรีจันทร์พัฒนารามบ้านน้องลมเงาเนาะแล้วก็ได้มอบปัจจัยทำบุญเป็นจำนวนสองแสนบาทโอ้ อาสา เด็กขึ้นจะแป๊บหนึ่ง มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาพระไตรเราก็เอาเก้าสิบเก้าบาทก็เอาหลายดอกนะก็ว่าจะเอาเราก็ เอาสักเก้าสิบเก้าล้านก็โอ้มันก็แพงโพดบริษัท เอาเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละนะเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละผ้าไตรนะฮะส่วนเนี่ยประมาณสี่ปีย้อนหลังมีโอกาสไปเดินทางไปจังหวัดจันทร์เอ้ยไปจังหวัดจันทบุรีนะขากลับคณะมือของเรานี่แหละนะแต่ละวันก็มีศรัทธาสาธุชนทั่วสารทิศผ่านไปผ่านมาก็ไปพระคุณพี่ขา มีเงินสัก ยี่สิบบาทได้ไหมมาทำบุญด้วยกันเนี่ยเพิ่นไม่ได้เอาหลายเนี่ยว่าท่าน เพิ่นว่ามีเงินสักยี่สิบบาท เออพูดดีแฮะยี่สิบบาทบ้านนี้ส่วนมากเขาบอกเห็นได้ยี่สิบบาทให้ไปเลยหนึ่งร้อย เมื่อเมื่อบูชาแล้วไม่ได้ผ้าไตร ได้นี่ดอกไม้ มีธูปมีธูปมีเทียนแล้วก็มีแผ่นทองมีผ้าแพรให้ไปมัดเอออุ้ยนะโอ้ วันนี้ยังไม่ยกหรอกนะคะวันนี้ยังไม่ยกพรุ่งนี้ก็ยังไม่ยกยกวันไหนวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์เป็นบ่เหรอ โอ้อีนีตัวเนี่ย ซึ่งวัดของเราก็เท่าที่มองนี่ก็ยังขาดหลายอย่างที่จะต้อง บูรณะซ่อมแซมหรือทำไปเรื่อยๆนะปัจจัยส่วนนี้ก็คงจะเข้าเป็น ของกลางสงฆ์
อธิษฐานแล้วให้กรรมการก็ได้เด้อเพิ่นสิหลีกให้ดอกครับบ่เป็นหยังนะครับถือว่าเฮาได้ร่วมบุญแล้วนะครับสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จในบุญสำเร็จในกุศลนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในวันที่ยี่สิบห้าก็ถึงจะได้ยกช่อฟ้าขึ้น ว่าหันกำนันบอกกับผมว่าสร้างแต่จะปีหาศูนย์หัวแต่ได้ยกเพิ่นว่าย้อนว่าติดปัญหาหลายแนวหลายอย่างแต่ว่าวันนี้ก็จะได้ยกวันที่ยี่สิบห้าก็จะได้ยกแล้วก็จะสำเร็จแล้วสำเร็จในบุญสำเร็จในกุศลนะครับเพิ่นว่าผู้ใดได้เห็นนี่สับเป็นบริวารของพระอินทร์ การสร้างช่อฟ้าไปละกาช่อฟ้านะครับนางสุทัพมาเมียของพระอินทร์นะเพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างไว้สร้างแปลงไว้เป็นแนวทางบัดนี้แมนหมู่เฮาได้มาร่วมสร้างได้มาเป็นเจ้าภาพก็ดีได้มาร่วมสร้างก็ดีก็ถือว่าได้เป็นบริวารของพระอินทร์ เกิดน้ำพระอินทร์ได้บัดนี้ให้เป็นบุญพระอินทร์สิได้เกิดขึ้นสมบัติพระอินทร์ก็สิได้เกิดขึ้นความสำเร็จของพระอินทร์ก็สิได้เกิดขึ้นกับพี่กับน้องเฮานะครับผู้ที่ร่วมบุญในมื้อนี้
อ่าหนีบแล้วพี่น้องจะเฝ้า จุดธูปบูชาก่อนนะครับ แม่เด้อนะครับ แม่ขาวพักทั้งทีละทั้งตะวันออกนะครับขอรับพิธีนะครับจัดให้แล้วนะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วจังมาพักผ่อนก็ช่วงนี้นะครับ เอาต่อไปที่มอบให้โฆษกนะครับประจำหมู่บ้านนะครับบอกกับพี่กับน้อง
เป็นมือใหญ่ครับมือห้อม ครับมือยกจอฝ่าเมื่อนี้ก็เป็นมือเริ่มต้นวันที่ยี่สิบสาม ครับฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู้ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานในเมื่อนี้นะครับ ตั้งจิตมาตั้งใจตั้งใจมาจากบ้าน มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ครับพี่น้องที่เดินทางมาแล้วก็จะเฝ้ากลับกันนะครับผู้ที่มาร่วมบุญในเมื่อนี้นะครับ ครับลงท่านเฮาอยู่ทาง